ต้องบอกว่าสำหรับเธอคนนี้ค่ะเจอดราม่าถาโถมอย่างหนักเหมือนกันนะคะแล้วก็ถูกโยงว่าเธอเนี่ยแหละเป็นมือที่3ในเรื่องราวความรักของนิกกี้ณฉัตรแล้วก็ก้อยอรัชพรค่ะสำหรับนุ่นสุทธิภานะคะสาเหตุเพราะว่าสาวนุ่นเนี่ยมักจะมีความสนิทสนมกับนิกกี้นะคะแล้วก็มองว่าการทำคอนเทนต์หรือว่าการเล่นอะไรเนี่ยมันเกินเบอร์ไปหรือเปล่าทั้งภาพแล้วก็คลิปจากคอนเทนต์เนี่ยนะคะมีการกอดกอดหอมมีนุงมีเนียอะไรโนเนียกันไปหมดเลยเรื่องราวดราม่าต่างๆก็เลยมาลงที่เธอเต็มๆค่ะแต่ต้องบอกนะคะว่าล่าสุดค่ะในรายการโดนเทเซมาที่แพทนะคะได้มีการปล่อย teaser รายการออกมาสั้นๆค่ะซึ่งแพทเนี่ยก็ได้ถือโอกาสนะคะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเปิดใจนุ่นสุทธิภาค่ะเปิดปัญหาทุกดราม่าที่ถาโถมเข้ามาเลยนะคะแล้วก็ตอบคำถามที่หลายคนสงสัยค่ะแพทเขาก็ถามนุ่นนะคะว่ามีดาราหนุ่มๆดาราชาย DM มาจีบบ้างไหมนุ่นก็บอกว่าเฮ้ยแบบยอมรับว่ามีนะคะเอามือปิดปากแล้วบอกโอ้มีแล้วก็ถามว่านิกกี้ล่ะนิกกี้เขาเคยจีบคุณไหมนุ่นส่ายหัวทันทีค่ะแล้วก็คำถามที่ว่าตอนนี้โสดหรือเปล่านุ่นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าหนูอ่ะแบบจะคุยกับใครใหม่เราจะต้องเคลียร์สถานะกันก่อนแล้วเลิกกันแล้วนะตกลงว่าเลิกเสร็จปุ๊บฉันคุยคนใหม่ได้นะแล้วก็เธอมีการพูดถึงเรื่องราวของการคบแฟนด้วยนะคะโดยเธอบอกว่าพอเวลาเราคบใครเข้าไปแล้วเนี่ยสถานะเป็นแฟนอ่ะมันจะเหมือนเป็นอีกคนนึงเลยพอขึ้นชื่อได้เป็นแฟนเนี่ยแบบกูจะต้องสนใจมึงนะจะต้องคอยเป็นประสาทนะว่าจะมีชะนีมายุ่งกับแฟนไหมจะต้องกลายเป็นว่าระแวงไปหมดนะคะแต่ถามว่านิกกี้เนี่ยมาจีบหรือเปล่าเธอก็บอกว่าไม่ได้มาจีบเธอค่ะ